สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Keep Me Busy Podcast เพราะชีวิตคือการทดลองใน อี พี ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะคะ ใน อี พี นี้จะมาชวนคุยถึง ห้า วิธีลดอาการหัวร้อนกันค่ะศัพท์วัยรุ่นนะคะ สมัยนี้ก็ต้องบอกว่าอาการหัวร้อนเนี่ยจริงๆแล้วมันก็หมายถึงแบบอาการโมโหหงุดหงิดง่ายอยากต่อยปากใครสักคนหนึ่งในหัวเนี่ยนะคะ เราจะมีวิธีลดอาการเหล่านี้ได้อย่างไรนะคะ ก็ต้องบอกว่าที่มาเนี่ยเองก็ไปทำ research มานะคะ หลายแหล่งเลยไม่ว่าจะเป็น Good Life Update หรือว่า The Passion in dot th แล้วก็รวมถึงประสบการณ์ส่วนตัวโดยตรงแล้วก็เพื่อนสนิทนะคะที่ไปแอบสอบถามกันมา ต้องบอกว่าที่มาของ episode นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากเราเริ่มสังเกตตัวเองนะคะว่าเฮ้ยทำไมช่วงนี้เนี่ยเราค่อนข้างจะหลุดโมโหบ่อย หรือบางทีเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเสียงแข็งกับลูกค้าโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจเราก็เลยมานั่งคิดทบทวนแล้วก็ลองคุยกับตัวเองค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นจากอะไรสาเหตุอะไรที่ทำให้อยู่ดีๆเราก็หัวร้อนง่ายโมโหง่ายโกรธง่ายรวมถึงการหลุดอาการหลายๆอย่างเช่นเสียงแข็งโดยที่ไม่ตั้งใจหรือว่ามีการสะบัดเสียงใส่คนอื่นหรือใช้น้ำเสียงที่ไม่ดีนะคะเราก็มาค้นพบว่าเออมันเป็นช่วงที่เราทำงานหนักสะสมมาเรื่อยๆแถมเราก็ค่อนข้างจะเจอลูกค้าที่ค่อนข้าง demanding บ่อยๆทุกวันวันละหลายๆคนมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าความโมโหความหงุดหงิดนั้นเนี่ยมันสะสมขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนทำให้รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยมันระงับอารมณ์ของความไม่พอใจอารมณ์โกรธอารมณ์โมโหไว้ไม่อยู่แล้วนะคะเรียกว่าเสียอาการละกันเนาะเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าหนึ่งคือด้วยอาชีพหน้าที่การงานของเราเนี่ยเราจะต้องให้บริการกับลูกค้าให้คำแนะนำให้คำปรึกษาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไปหลุดอาการแบบนั้นกับลูกค้าบ่อยๆไม่ได้นะคะแล้วเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยวิธีการเหล่านี้เนี่ยก็น่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังเช่นเดียวกันนะคะแต่อันเนี้ยต้องออกตัวก่อนว่ามันก็เป็นวิธีที่แบบช่วยบรรเทาได้ระดับหนึ่งนะคะไม่ได้หมายความว่าเอมนะคะที่มาเล่าเนี่ยโอ้โหเราจะเป็นคนปล่อยวางทำได้ไม่โมโหไม่โกรธไม่ใช่เลยนะคะแต่เราแค่รู้สึกว่าวิธีเหล่านี้เนี่ยมันน่าจะช่วยให้เรารู้เท่าทันตัวเองแล้วก็บรรเทาอาการหัวร้อนของตัวเองหรือความโกรธความโมโหง่ายของตัวเองได้ดียิ่งขึ้นนะคะเดี๋ยวคุณผู้ฟังจะเข้าใจผิดว่าอุ้ยต้องเป็นคนใจเย็นไม่โกรธไม่โมโหไม่จริงนะคะไม่ใช่นะคะเอาละค่ะเรามาเริ่มที่วิธีแรกกันเลยนะคะวิธีแรกเนี่ยเอ็มว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะคะที่จะทำให้เราเนี่ยลดอาการหัวร้อนของตัวเองได้นั่นก็คือว่าเราต้องเข้าใจ จุดที่เป็น trigger point ที่ทำให้เราโกรธง่าย โมโหง่าย หรือว่าเราลองสังเกตดูว่าอะไรที่ทำให้เราโมโหได้ง่าย หรือว่าทำให้เราเสียอาการได้ง่ายนะคะ หรือว่าเรารู้จุดอ่อนของตัวเองว่าเรามักจะโกรธ เรามักจะโมโหด้วยเรื่องอะไร หรือพอมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นแบบเนี้ยเราจะหัวร้อนขึ้นมาทันที หรือช่วงไหนที่เราอ่อนไหวได้ง่าย โมโหง่าย โกรธง่าย สิ่งเหล่านี้ที่พูดมาข้างต้นเนี่ยนะคะ มันจะทำให้เราได้เตรียมตัวแล้วก็ระวังตัวได้มากขึ้นอ่ะถ้าพร้อมแล้วเราลองไป list พร้อมๆกันเลยนะคะ อันแรกเลยนะคะ จุดอ่อนที่ทำให้เราหงุดหงิดได้ง่ายมีอะไรบ้างนะคะ อยากจะให้คุณผู้ฟังได้ลองใช้เวลาตรงนี้กับตัวเองสักหน่อยนะคะ ลองคิดย้อนไปว่าอะไรนะที่ทำให้เราแบบโมโหง่าย ถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาหรือเจอคนแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย มันจะทำให้เราโมโหเลย ควบคุมตัวเองไม่ได้ เหมือนเป็นจุดอ่อนของเรานะคะ อย่างยกตัวอย่างนะคะ ประสบการณ์ส่วนตัวของเอมเวลาที่เรารู้สึกว่าเราหัวร้อนง่ายโมโหง่ายเลยเนี่ย คือหนึ่งคือเจอคนที่พูดจาด้วยน้ำเสียงไม่ดี กระโชกโคกฮาก ไม่มีหางเสียง ไม่มีการพูดคะขะหรือครับหรืออะไรท้ายประโยค อันนี้จะรู้สึกว่าหงุดหงิดละ รู้สึกไม่พอใจคนคนนี้ละ ทั้งที่จริงๆแล้วตัวเขาอาจจะเป็น character นี้ก็ได้นะคะ อันนี้เป็นจุดที่เออพอมานั่งทำความเข้าใจกับตัวเองแล้วเนี่ย เออมันเป็นจุดที่เราต้องระวังเหมือนกัน เพราะบางคนเนี่ยเขาไม่ใช่ไม่สุภาพเนาะ มันอาจจะเป็นสไตล์การพูดของเขาก็ได้นะคะ อันที่สองนะคะ อันนี้เจอแล้วแบบหัวร้อนทันที นั่นก็คือเวลาที่เราเจอคนที่พูดจาไม่รู้เรื่อง ไม่ชัดเจนวกไปวนมา แล้วก็ไม่รู้ว่าต้องการอะไรจากการที่พูดคุยกันเรื่องนี้อยู่นะคะ คนแบบนี้แหละ คือคนที่เราเจอบ่อยๆ เราก็เลยแบบโหตายแล้วแปลว่าเราต้องโมโหง่ายๆกับคนแบบนี้ประจำทุกวันละสินะนะคะ อันนี้ก็จะได้เป็นจุดที่เราเราต้องระวังตัวนะคะ คนแบบที่สามก็คือคนที่ชอบพูดจาข่มๆอ่ะ ไม่รู้ว่าใหญ่โตมาจากไหนแต่ข่มเหลือเกินนะคะ เหมือนเราก็มักจะแบบแน่จริงหรือเปล่าอะอะไรอย่างนี้เนาะ ซึ่งเนี่ยแหละค่ะ คือคนสามแบบที่ทำให้ตัวเอมเนี่ยนะคะ ส่วนตัวเนี่ยเรารู้สึกหัวร้อนได้ง่าย อันนี้พอเราเข้าใจแล้วเนี่ย เราก็จะได้ระวังว่า เฮ้ย เขามาแล้วครับ จุดอ่อนของเรา the weakest link ของเรามาแล้ว มาท้าทาย การระงับความโกรธความโมโหของเราอีกแล้วนะคะ การรู้แบบนี้เนี่ย มันจะได้ทำให้เราเตรียมตัว ได้ทันรู้ตัว ได้ทัน ถึงแม้ว่าจะไม่รู้ตัว ได้ทันทีแต่อย่างน้อยเราก็ได้มีเวลาเตรียมตัวล่วงหน้าสักนิดหนึ่งก็ยังดีนะคะเหมือนเราจะได้มีสติว่าเรากำลังจะเจอของยากแล้วแหละของที่เราไม่ชอบแล้วแหละหรือคนที่เราไม่ชอบแล้วแหละนะคะหรือมันมีเหตุการณ์ไหนไหมคะที่เวลาคุณผู้ฟังเจอแล้วเนี่ยหัวร้อนทันทีอันนี้ก็อยากให้ลองนั่งคิดทบทวนกับตัวเองดูนะคะยกตัวอย่างของตัวเองเนาะส่วนตัวเนี่ยเวลาเจออะไรที่มันเกิดขึ้นซ้ำๆซากๆแล้วเป็นสิ่งที่เราไม่ชอบสิ่งที่เราบอกไปแล้วว่าอันนี้เราไม่โอเคต้องแก้ไขปรับปรุงแล้วมันยังยังโผล่มาให้เห็นเรื่อยๆอันนี้จะหัวร้อนแบบมากนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่องส่วนตัวก็ตามอันนี้เราก็เป็นสิ่งที่ต้องพึงระวังนะคะเวลาที่เรารู้แล้วแหละว่าเหตุการณ์นี้คือจุดอ่อนของเราเลยนะคะเราจะได้ระวังตัวมากขึ้นหรือลองมองย้อนกลับไปพร้อมๆกันนะคะว่ามีช่วงเวลาไหนที่เรามีโอกาสที่จะโมโหได้ง่ายหรือเปล่านะคะแต่ละคนก็ล้วนไม่เหมือนกันผู้ชายผู้หญิงก็มีช่วงเวลาที่โมโหได้ง่ายหรืออ่อนไหวได้ง่ายเนี่ยไม่เหมือนกันอย่างเช่นคุณผู้หญิงอาจจะมีช่วงฮอร์โมนที่เปลี่ยนแปลงนะคะอันนี้ก็จะเป็นช่วงเซนซิทีฟที่แบบฉันควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่เลยนะคะหรือว่าบางคนก็อาจจะเป็นช่วงที่แบบเพิ่งตื่นนอนหรือว่าบางคนอาจจะเป็นช่วงที่แบบฉันกำลังง่วงนอนอยู่นะคะก็จะเป็นช่วงที่เราค่อนข้างจะอ่อนไหวโมโหได้ง่ายพอเราเข้าใจตัวเองแบบนี้แล้วเนี่ยมันจะทำให้เรารู้ตัวแล้วมันก็จะทำให้เราได้เตรียมตัวเตรียมใจเข้าใจตัวเองมากขึ้นเราจะได้เตรียมสติให้พร้อมว่าเอาล่ะจุดอ่อนของเรามาแล้วเหตุการณ์ที่เป็นจุดอ่อนของเราได้มาแล้วหรือว่าช่วงเวลาเป็นโมเมนต์ที่แบบทำให้เราควบคุมตัวเองได้ยากควบคุมความโกรธได้ยากมันกำลังเข้ามาท้าทายเราแล้วนะคะเอมว่าสิ่งนี้คือสำคัญที่สุดที่เราจะไปแก้มันได้นะคะอ่ะจบข้อหนึ่งไปนะคะอยากจะให้คุณผู้ฟังลองไปทำแบบฝึกหัดนี้พร้อมๆกันลองคุยกับตัวเองพูดคุยกับตัวเองแล้วก็ลองทำความเข้าใจกับตัวเองก่อนนะคะข้อที่สองนะคะถ้าเราเจอเหตุการณ์ที่ทำให้เราไม่พอใจทำให้เราโมโหแล้วเนี่ยลองเปลี่ยนวิธีการหายใจสั้นๆถี่ๆเหมือนเวลาที่เราโกรธโดยปกตินะคะลองสังเกตดูว่าเวลาเราโกรธเราโมโหเนี่ยเรามักจะหายใจสั้นๆถี่ๆถ้านึกภาพไม่ออกให้นึกถึงแบบวัวกระทิงที่เห็นผ้าแดงของมาทาดอร์ที่แบบกำลังยั่วโมโหอยู่แบบฉันไม่ชอบผ้าแดงนี้มากๆนะคะเราก็จะหายใจแบบถี่ๆสั้นๆโมโหควันออกหูออกจมูกแล้วนะคะทีนี้วิธีการแบบนั้นวิธีการหายใจแบบนั้นเนี่ยมันคือการที่แบบโกรธเต็มที่พร้อมบวกนะคะทีนี้เราเราลองปรับวิธีการหายใจของเรานะคะให้หายใจเข้าออกยาวๆแล้วก็ช้าลงนะคะหายใจเข้าแล้วก็หายใจออกยาวๆหายใจเข้าแล้วก็หายใจออกสัก สามถึงห้า ครั้งแบบนี้นะคะแล้วถ้ามันโมโหมากๆมันไม่ไหวแล้วหายใจเข้าแล้วลองหายใจออกแบบปักเป่าดูนะคะ แบบนี้นะคะ หายใจเข้า แล้วก็หายใจออกปากเป่านะคะ อันนี้เป็นวิธีการที่เอมค้นพบตอนที่ได้ฝึกโยคะนะคะ กับครูกวางเนาะ พอดีพอโยคะนะคะ ใน YouTube คือเวลาที่เรารู้สึกตึงมากๆ เครียดมากๆ กล้ามเนื้อมันเกร็งตึงมากจากการที่เราฝึกท่าอะไรบางอย่าง ด้วยท่าโยคะอยู่เนี่ยนะคะ เวลาที่เรารู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้ว มันไม่ไหวแล้วเนี่ย พอเราได้หายใจออกปากเป่าแล้วเนี่ย เหมือนความรู้สึกเครียดข้างในของเราอ่ะ มันเหมือนได้ผ่อนคลายแล้วก็ได้ระบายออกนะคะ มันก็ทำให้เรารู้สึกดีขึ้น รู้สึกเย็นลง ซึ่งมันก็จะช่วยระบายลมร้อนๆในตัวที่กำลังร้อนไปหมดเนี่ยนะคะ ออกมาได้ ก็วิธีการหายใจแบบนี้เอ็มรู้สึกว่ามันช่วยได้จริงๆนะ อันนี้ส่วนตัวก็ใช้เหมือนกันเวลาที่มีสติรู้แล้วว่าแบบกำลังโมโหอยู่นะคะ เหมือนกำลังคามดาวตัวเองว่าใจเย็นหายใจเข้าแล้วก็หายใจออกนะคะ เสียงในช่วงแรกมันอาจจะแบบโกรธ แต่พอสักครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าเนี่ย มันก็อาจจะทำให้เราแบบ ใจเย็นลงสงบลงนะคะ อันนี้ใครไม่เคยลองนะคะ ให้ไปลองดู ข้อที่สามนะคะ เวลาที่เราโกรธมากๆเนี่ย เรามักจะพุ่งความโกรธไปที่สิ่งสิ่งนั้นสิ่งเดียว แต่ว่าถ้าเรารู้เท่าทันตัวเองสักนิดหนึ่ง มีสติสักนิดหนึ่งนะคะ ให้ลองคิดถึงผลที่ตามมาจากการที่เราโมโห เราโกรธ หรือว่าเราระเบิดอารมณ์ออกมานะคะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราทะเลาะกับลูกค้าเนาะ ในฐานะที่เราเป็นเซลล์ เราทะเลาะกับลูกค้าด้วยอารมณ์ ใช้ความรู้สึกซะเยอะ สุดท้ายพอทะเลาะกันนะคะ ตัวเราก็รู้สึกแย่ ลูกค้าก็รู้สึกแย่แถมบางทีนะคะ ยังหลีกเลี่ยงกันไม่ได้ ต้องทำงานกันต่อไปด้วย ด้วยอารมณ์แบบอื่นๆอีกต่างหาก มันเหมือนจะต่อก็ต่อกันไม่ติด พอนึกถึงอารมณ์แบบนี้ ความรู้สึกแบบนี้ ซึ่งมันเป็นผลที่ตามมาจากการที่เราไม่สามารถระงับอารมณ์โมโห หรือว่าอารมณ์หัวร้อนของตัวเองได้ มันทำให้เรารู้สึกแย่กับตัวเอง มากกว่าแย่กว่าคนอื่นด้วยนะคะ แล้วก็มันทำให้ผลที่ตามมามันแย่เกินกว่าที่เราจะคาดคิดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะโมโห จะโกรธ จะหัวร้อน จะอะไรก็ตามนะคะ ให้ลองคิดถึงผลที่จะตามมาสักนิด แล้วมันอาจจะกระตุ้นสติของเราให้กลับมาเร็วมากขึ้นก็ได้นะคะ หรือบางคนเนาะ คือเล่นเกม บางคนเล่นเกมด้วยความแบบสนุกสนาน แต่เวลาฉันอยากจะเอาชนะเป็นโหมดจริงจังเนี่ย ก็จะเปลี่ยนเป็นอีกคนนึงกลายเป็นว่าหัวร้อนจริง โมโหจริงอะไรจริง ทั้งที่จริงๆเล่นเกมด้วยความเพลิดเพลินนะคะ เพราะฉะนั้นอยากจะให้นึกถึงผลที่ตามมาว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันคุ้มกับที่เราจะได้รับผลเสียๆตามมาหรือเปล่านั่นเองนะคะ บางทีถ้าแบบคิดว่าเอ้ยมันไม่คุ้มละ มันไม่ไม่ work ที่จะแบบโมโห หรือระเบิดอารมณ์ออกมา วิธีการหนึ่งที่ช่วยได้ก็คือการทำหูทวนลมไป ปล่อยเบลอไปนะคะ แบบฉันไม่ได้ยินประโยคนั้นจากเธอ ฉันไม่ได้ยินว่าเธอพูดอะไรในประโยคนี้ แล้วก็ปล่อยผ่านไปค่ะ ถือว่าแบบเป็นเสียงนกเสียงกา ไม่โกรธ ไม่เกลียด ไม่โมโหนะคะ อันนี้ก็ช่วยได้ เพราะบางทีเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องรับขยะทุกอย่างเข้ามาในหัวสมองในจิตใจของเราเนาะ อะไรที่เป็นขยะเก็บมันไว้ข้างนอกค่ะ อย่าเก็บเข้ามาไว้ในใจ ตอนนี้พูดได้เพราะเรากำลังอารมณ์ดี แต่ว่าเวลาที่เราโมโห เราโกรธใครสักคนหนึ่งมันอาจจะคิดไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเวลาโกรธมากๆอยากจะระเบิดอารมณ์ออกมาให้นึกถึงผลที่กำลังจะตามมาว่าเราสามารถรับผิดชอบผลที่จะตามมา ได้หรือเปล่านะคะ ข้อที่สี่ค่ะ ให้ลองนึกถึงคนอื่นก่อนนึกถึงตัวเองค่ะ เวลาโกรธเราก็อย่างที่บอกเลยนะคะ เรามักจะนึกถึง แต่ว่าฉันกำลังโกรธ ฉันคือผู้เสียหาย ฉันคือผู้ที่กำลังได้รับผลกระทบอย่างหนัก โดยที่อยู่ดีๆก็ภาพตัด ลืมนึกถึงคู่กรณีของเรา ลืมนึกถึงคนที่เรารัก คนที่เราห่วงใย เวลาที่โมโหหรือว่าโกรธหรือเกลียดใครเนี่ยนะคะ ให้ลองนึกถึงว่าถึงเขาไม่ดีกับเรา ไม่น่ารักกับเรา ทำอะไรแย่ๆกับเรา อีกมุมหนึ่ง เขาอาจจะเป็นคุณพ่อที่น่ารักของลูกที่บ้าน เขาอาจจะเป็นแฟนหรือเป็นสามีของผู้หญิงดีๆสักคนหนึ่งก็ได้นะคะ เขาอาจจะมีมุมอ่อนโยนที่ตัวเราก็ไม่รู้ หรือว่าคนคนนี้เนี่ยเขาอาจจะเป็นแก้วตาดวงใจของคุณพ่อคุณแม่หรือครอบครัวของเขาก็ได้นะคะ เวลาที่เอ็มโกรธถึงขั้นเกลียดใครสักคนหนึ่งเนี่ย เอ็มมักจะนำวิธีนี้มาใช้ นั่นก็คือการพยายามปรับ หามุมดีๆของคนคนนั้น คนที่เรากำลังโกรธอยู่ คนที่เรากำลังโมโหอยู่ หรือคนที่เฉียดคำว่าเรากำลังเกลียดเขาอยู่ แล้วก็พอเราได้เห็นมุมดีๆของเขานอกจากมุมแย่ๆที่เขาทำกับเรา มันก็เหมือนจะทำให้เราให้อภัยคนคนนั้นหรือสิ่งสิ่งนั้นได้ง่ายขึ้น ด้วยความจริงที่ว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้แย่ไปซะทั้งหมด จริงๆแล้วตัวคนคนนี้เขาก็มีมุมดีๆเหมือนกัน ซึ่งเราอาจจะมองไม่เห็น เพราะฉะนั้นเราตั้งสมมติฐานว่าเขาน่าจะเป็นคนดีๆ หรือมุมมีมุมดีๆกับคนอื่นๆในชีวิตของเขา เขาไม่ได้แย่ไปซะกับทุกคนหรอกนะ การคิดแบบนี้เนี่ยมันก็กึ่งๆเหมือนจะหลอกตัวเองนะ แต่มันทำให้เราแบบสบายใจอะ แล้วเราก็ปรับมุมคิดให้ได้เห็นถึงมุมมองที่มันบวกขึ้น เพราะเวลาที่เราเกลียดใครสักคนหนึ่งโกรธใครสักคนหนึ่งกำลังโมโหใครสักคนหนึ่งมากๆเนี่ยเรามักจะเห็นแต่ข้อเสียความผิดพลาดของเขาหรืออะไรก็ตามที่มันเป็นมุมลบๆแต่พอเราได้เห็นมุมบวกอะไรสักมุมหนึ่งแม้ว่ามันจะเล็กน้อยก็ตามเนี่ยมันก็จะทำให้เรารู้สึกดีกับคนคนนั้นหรือสิ่งสิ่งนั้นได้ดียิ่งขึ้นนะคะหรือว่าถ้าบางทีเนี่ยเราพอจะมีเวลาให้ลองคิดไปอีกสักนิดหนึ่งนะคะนั่นก็คือว่า ถ้าเราลองสมมุติตัวเองล่ะ ว่าถ้าเราเป็นเขาเนี่ยเราจะมีความรู้สึกยังไงนะ ในระหว่างทาง day in a life หรือว่าตลอดวันเนี่ย คนคนนี้เขาต้องเจออะไรมาบ้าง หรือ background ชีวิตเขา เขาต้องเจออะไรมาบ้าง เขาเลยต้องปฏิบัติกับเราแบบนี้ หรือแสดงกริยามารยาท หรือแสดงสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกโมโห หรือไม่ชอบใจนะคะ บางทีคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ใจเย็นมากๆ แต่ว่าตลอดทั้งวัน เขาเจอเรื่องแย่ๆมากๆ โดยที่เราก็คิดไม่ถึงเหมือนกันว่าโห คนคนหนึ่งจะเจอเรื่องแย่ได้ขนาดนี้หรอ ตลอดทั้งวันนะคะ พอเราคิดได้แบบนั้น หรือเราลองสวมรองเท้าของเขาแล้วลองเดินไกลๆดูเนี่ย เราอาจจะเข้าใจคนคนนั้นได้ดีมากขึ้น หรือสิ่งสิ่งนั้นได้ดีมากขึ้น หรือเหตุการณ์เหตุการณ์นั้นได้ดีมากขึ้นนะคะ เช่น พนักงานเสิร์ฟคนนี้เนี่ยทำไมหน้างอ ไม่มี service mind เลย ทำไมแบบฉันขออะไรไปก็เบลอ ไม่รู้เรื่อง ทำไมพูดไม่รู้เรื่องเลยนะคะ จริงๆแล้วถ้าลองเป็นเขา น้องที่เข้างานตั้งแต่ แปดโมงเช้า จะรดเกือบจะ สองสาม ทุ่ม เขาจะยังมีพลังที่จะแบบยิ้มแย้มได้อยู่ไหมนะคะ ตัวเราถ้าเราเป็นเขาเรายังสามารถที่จะยิ้มแย้ม สู้งานหนัก สู้กับลูกค้าเยอะๆแบบนี้ได้ดีเท่าเขาหรือเปล่า หรือว่าเราจะเมื่อยขาขนาดไหนที่เราทำงานมาแบบ แปดเก้า ชั่วโมงแล้ว โดยที่เราไม่ได้พักเลย หรือแม้กระทั่งไม่มีเวลา แม้กระทั่งจะกินข้าวกลางวันด้วยซ้ำ ถ้าเราลองคิดถึงว่า เฮ้ยชีวิตเขามันอาจจะเจออะไรยากๆกว่าที่เราคิด เราก็จะเข้าใจคนคนนั้นมากขึ้น หายโกรธได้ง่ายขึ้น แล้วก็ให้อภัยได้ง่ายขึ้นก็ได้นะคะ อันนี้เกิดขึ้นเวลาที่เรามีสติ มีเวลาที่จะมองย้อนกลับไป อืม อันนี้ก็เป็นข้อที่สี่นะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ ถ้าหัวร้อนมากๆ โมโหมากๆ โกรธมากๆ ระบายมันออกมาค่ะ อย่าเก็บมันไว้ ต้องสารภาพว่าปกติเอ็มก็เป็นคนคนหนึ่งที่จะเก็บกักอารมณ์ความโกรธหรืออารมณ์ลบของตัวเองไว้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แต่เมื่อไม่นานนี้ค่ะ สิ่งที่เก็บไว้มันก็ล้นเอ่อออกมา ด้วยความที่เราเจอคนที่เยอะด้วยจำนวน และเยอะด้วยความแบบต้องการอะไรมากมายจากเรา มันก็เลยถึงจุดที่มันเก็บไว้ไม่อยู่แล้ววะนะคะ แล้วพอมีสายโทรศัพท์ครั้งหนึ่งนะคะ แบบเรารู้สึกไม่พอใจมากๆ ไม่โอเคมากๆ กดวางโทรศัพท์ไปปุ๊บเนี่ย อยู่ดีๆแบบร่างกายมันก็สั่งให้สบถออกมาค่ะ ออกมาดังด้วยนะคะ สบถออกมาแล้วก็ก็ถือเป็นความโชคดีที่เรา work from home อยู่ ก็ไม่มีใครได้ยินเรานอกจากตัวเราเอง แล้วพอได้สบถออกมา มันกลายเป็นความรู้สึกที่โล่ง เหมือนแบบโล่งอ่ะ มันโล่งใจ เหมือนสิ่งที่อัดอั้นอยู่ข้างในมันถูกระบายออกมานะคะ ก็เลยคิดว่า เอ้ย จริงๆเราเราทำได้นะ ถ้าเรามั่นใจว่าเราแบบกดสายโทรศัพท์วางไปแล้วอย่างดีนะคะ การระบายออกมามันไม่ใช่เรื่องผิด ถ้าเราไม่สะดวกที่จะทำแบบสบถออกมาทันทีเนี่ยนะคะ มันก็อาจจะมีวิธีเช่น มีเพื่อนเองเหมือนกันที่เขียนค่ะ เขียนระบายออกมา เป็นแบบสมุดระบายความโกรธหรือกระดาษระบายความโกรธนะคะ เขียนแบบฉันโมโหแก ฉันไม่โอเค ฉันแบบอุ้ย เขียน ระบายออกมาค่ะสารพัดสารเพที่จะแบบสามารถระบายออกได้จากนั้นอาจจะเอากระดาษใบนั้นค่ะไปทำลายทิ้งค่ะใส่เครื่องทำลายเอกสารหรือว่าฉีกทิ้งเผาทิ้งอะไรก็ได้เพื่อความสบายใจแล้วก็ถือว่าปล่อยไปช่างมันอันนี้ก็เป็นวิธีระบายออกวิธีหนึ่งนะคะคุณผู้ฟังอาจจะลองหาวิธีที่มันเหมาะกับตัวเองที่มันเหมาะสมกับกาลและเทศะนะคะหรือบางคนอาจจะแบบกรีดเงียบๆในห้องน้ำอะไรเงี้ยก็ก็ทำออกมาเถอะค่ะมันแบบมันไม่ได้เดือดร้อนใครมันเหมือนมันได้ระบายออกมันดีกว่าแบบโหยมันต้องเก็บไว้ไม่ได้ไม่ได้ต้องเก็บเอาไว้ ไม่จำเป็นค่ะอะไรที่เป็นขยะระบายออกมาแต่ว่าอย่าให้มันไปกระทบกับคนอื่นอย่าให้มันกระทบกับคนที่เรากำลังแบบโกรธหรือโมโหอยู่นะคะอะไรที่ทำแล้วสบายใจระบายออกมาค่ะแต่อย่าให้ไปกระทบกระเทือนกับนะสังคมโดยรอบหรือเพื่อนร่วมงานหรืออะไรก็ตามอย่าไปปล่อยพลังลบใส่คนอื่นค่ะอะไรที่เราทำออกมาได้แล้วแบบมันสบายใจในมุมของ ตัวเราเงียบๆคนเดียวขอให้ทำออกมานะคะอีกวิธีหนึ่งที่แบบในหลายๆเว็บไซต์เลยนะคะที่ไปทำ research มาเขาก็พูดนั่นก็คือการออกกำลังกายค่ะการใช้แรงทำให้เหงื่อออกมันทำให้เรา รู้สึกดีขึ้นจริงๆนะคะส่วนตัวเวลาที่โมโหหรือเวลาเหนื่อยมากๆโกรธมากๆโกรธใครก็ตามจากที่ประชุมจากที่ทำงานหรืออะไรก็ตามเอมักจะเลือกออกกำลังกายแบบ cardio ค่ะให้เหงื่อออกมากๆหน้าแดงเราจะรู้สึกฟินมากแล้วแบบบางทีในระหว่างที่เรากำลังวิ่งอยู่เราน่าจะโกรธมากๆไม่พอใจใครมากๆสักคนหนึ่งมันแวบขึ้นมาในใจแต่พอเมื่อการวิ่งหรือการออกกำลังกายแบบ cardio ของเราสิ้นสุดลงอะค่ะมันรู้สึกดีแล้วเราจำไม่ได้แล้วว่าเราโกรธคนคนนี้ด้วยเรื่องอะไรหรือว่าบางทีมันแบบเราไม่สามารถระบายออกด้วยวิธีอื่นอะเราเลือกคิกบ็อกซิ่ง เราต่อยชกลมนี่แหละระบายออกมาเนี่ยมันทำให้มัน relief เหมือนกันนะคะมันแบบได้ระบายออกฉันโกรธคนคนนี้นาทีแรกที่ที่เริ่มออกกำลังกายแต่พอสามสิบนาทีผ่านไปสี่สิบนาทีผ่านไปอ่ะรู้สึกดีขึ้นไม่โกรธแล้วหายแล้วอารมณ์ดีแล้วนะคะการออกกำลังกายก็เป็นวิธีหนึ่งนะคะใครที่ยังไม่ได้ลองเนาะอาจจะไม่ใช่สายออกกำลังกายหรอกแต่ว่าแบบเฮ้ยโกรธมากอะไรก็ได้นะคะเข้ายิมค่ะไปวิ่งสวนสาธารณะคิกบ็อกซิ่งอะไรก็ตามใน YouTube ลองทำดูค่ะมันดีขึ้นจริงๆนะคะอันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวแล้วก็รวมถึงคนอื่นๆนะคะที่เขาเขียนไว้ในเว็บไซต์ก็เขาก็ทำเหมือนๆกันเลยค่ะห้าวิธีที่ทำได้ง่ายๆแล้วก็น่าจะทำให้คุณผู้ฟังนะคะลดอารมณ์โกรธอารมณ์โมโหหรือว่าความหัวร้อนของตัวเองลงไปได้บ้างนะคะถ้าหากเราทำไปแล้วโมโหไปแล้วระเบิดอารมณ์ไปแล้วทำให้คนที่เป็นคู่กรณีหรือว่าเป็นคู่ที่ทำให้เราแบบไม่พอใจทำไปแล้วก็อย่าลืมกล้าที่จะขอโทษกับสิ่งที่ เราทำลงไปแล้วมันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วต้องกล้าที่จะยอมรับว่าเราขอโทษเราไม่ได้ตั้งใจที่จะให้มันออกมาเป็นแบบนี้แล้วก็เมื่อเวลามีคนมาทำกับเราก็อย่าลืมกล้าที่จะให้อภัยเขาเช่นเดียวกันนะคะทุกคนเนี่ยมันก็มีมุมที่เป็นมุมปกติ แล้วก็เป็นมุมที่แบบเฮ้ยเราก็ไม่อยู่ในอารมณ์ที่จะเป็นคนปกติบางทีเราก็เป็นคนดีที่ของขึ้นโมโหได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะคนแต่ละคนก็เป็นมนุษย์เหมือนกันเนาะมีอารมณ์มีความรู้สึกมีบวกมีลบขึ้นขึ้นลงลงทุกวันเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราจะไปคาดหวังให้คนดีคนนึงที่เราเคยรู้จักวันนึงถ้าเขาโมโหขึ้นมาอารมณ์ไม่ดีขึ้นมาหรือหัวร้อนขึ้นมาเขาอาจจะเปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งในช่วงจังหวะเวลาหนึ่งชั่วขณะหนึ่งก็เป็นได้นะคะเพราะฉะนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วถ้าเราทำผิดพลาดไปแล้วโมโหไปแล้วกล้าที่จะขอโทษและหากเราเจอเหตุการณ์ใดๆคล้ายๆกันมีคนมาโมโหอารมณ์ไม่ดีใส่เราก็กล้าที่จะให้อภัยเขาเหมือนกันมองเขาด้วยความเข้าใจในฐานะที่เป็นมนุษย์เหมือนๆกันกับเรานั่นเองนะคะก็หวังว่า อี พี นี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังของ Keep Me Busy นะคะถ้าคุณผู้ฟังท่านไหนนะคะที่มีวิธีการลดอาการหัวร้อนเนาะแนะนำเข้ามาได้เลยนะคะไม่ว่าจะเข้ามาพูดคุยกับเราในทุกช่องทางของ The Infinity นะคะหรือว่า ดี เอ็ม มาคุยกันนะคะใน Keep Me Busy Page ก็จะยินดีมากๆเช่นเดียวกันนะคะหรือใครที่มีคำถามอะไรนะคะก็เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะสำหรับ อี พี นี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ